บอยเป็นนักเรียนชายชั้นม สาม เขาเป็นคนไม่ค่อยพูด ชอบเก็บตัวอยู่คนเดียว และเขามักจะมีปัญหาในการเข้าสังคม แต่เขาเป็นคนเรียนเก่ง เขามักจะสอบได้ลำดับต้นๆของในห้อง ด้วยอุปนิสัยของเขาทำให้มักจะถูกเพื่อนแกล้งอยู่บ่อยครั้ง และถูกเอาเปรียบ เพราะบอยไม่ค่อยพูดตอบโต้ใคร เฮ้ยนี่พวกเราไอ้บอยมาแล้วโว้ย วันนี้จะแกล้งอะไรมันดีวะ ปล่อยมันไปก่อนเถอะไอ้โก้ พวกเรายังต้องพึ่งมันอยู่ ถ้าแกล้งมัน แล้วมันเกิดไม่ทำการบ้านให้ พวกเราจะถูกครูตีเอาได้นะ ที่ไม่ได้ส่งการบ้านนะ เออจริงด้วยว่ะ งั้นวันนี้ปล่อยมันไปก่อน โก้ ดาว หมี เป็นเพื่อนร่วมห้องกันกับบอย ที่พวกเขามักจะเป็นคนแกล้ง และเอาเปรียบบอยอยู่เสมอ การบ้านในแต่ละวันก็เยอะอยู่แล้ว นี่ยังต้องมาทำการบ้านให้พวกมันอีกด้วย เฮ้อ เหนื่อยจัง เมื่อไรจะเรียนจบสักทีนะ เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว บ่นพึมพำอะไรของแกวะไอ้บอย เออ เออ อ๋อ เปล่าหรอก ก็แค่พูดกับตัวเองนิดหน่อยนะ และพวกนายมีอะไรหรือเปล่า ก็จะมาดูนายไงไอ้บอย ว่าทำการบ้านให้พวกเราเสร็จหรือยัง นายต้องทำการบ้านให้พวกเราได้คะแนนเยอะๆนะ ไม่เช่นนั้นแล้วก็ นายจะถูกพวกเราแกล้งอีก เราจะทำมันเต็มที่ก็แล้วกัน นี่ก็เย็นมากแล้ว ต้องรีบกลับก่อน เดี๋ยวพ่อแม่จะเป็นห่วง ส่วนการบ้านที่เหลือของพวกนาย เราจะไปทำต่อที่บ้านก็แล้วกัน ได้ ได้ อย่าทำให้พวกเราต้องผิดหวังกับนายก็แล้วกันนะไอ้บอย หลังจากนั้นบอยก็เร่งรีบเดินกลับบ้าน เมื่อไปถึง บอยก็เริ่มล้างจาน อาบน้ำ กินข้าว เสร็จแล้วจะรีบไปทำการบ้านต่อ หลังจากที่บอยทำภารกิจเสร็จแล้ว บอยก็รีบเข้านอนทันที พรุ่งนี้จะเจอเรื่องร้ายๆอะไรอีกนะ ไม่อยากให้ถึงวันพรุ่งนี้เลย บอยบ่นพึมพำไปได้สักพัก แล้วเขาก็หลับโดยที่ไม่รู้ตัว เช้าวันรุ่งขึ้น ไอ้บอย วันนี้นายมาช้ากว่าพวกเราซะอีก นายไปทำอะไรมา ทำไมถึงมาโรงเรียนช้าขนาดนี้ แล้วการบ้านของพวกเราล่ะ เสร็จแล้วใช่ไหม การบ้านของพวกนายเราทำมันเสร็จแล้ว นี่ไง การบ้านของพวกนายน่ะ ดีมากไอ้บอย นายต้องทำให้พวกเราแบบนี้ทุกครั้งที่มีการบ้านนะจำเอาไว้ แล้วนายทำมันถูกทุกข้ออยู่ใช่ไหม อันนี้เราไม่แน่ใจหรอก แต่เราก็ทำมันเต็มที่แล้ว เราไม่สนใจหรอกว่านายจะทำมันเต็มที่หรือไม่ก็ตาม ขอแค่ให้ได้คะแนนเยอะๆก็พอ แต่ถ้าหากพวกเราได้คะแนนน้อย นายจะเจอดีแน่ไอ้บอย หลังจากนั้นพวกเขาก็นำการบ้านไปส่งให้ครูตรวจ และเช็คผลคะแนน แต่คะแนนออกมาแล้ว ไม่เป็นที่น่าพอใจของพวกเขา พวกเขาทั้งสามจึงรีบเดินไปหาบอย ทำไมเราได้คะแนนน้อยจังวะไอ้บอย นี่นายแกล้งเราใช่ไหม พวกเราสองคนก็ด้วย ทำไมคะแนนน้อยแบบนี้ แล้วจะเอาคะแนนไปอวดใครได้ล่ะ เราไม่ได้แกล้งพวกนายนะ เราบอกพวกนายแล้วนี่ ว่าจะทำมันให้เต็มที่ แต่ไม่ได้บอกว่าจะทำมันให้ถูกทุกข้อนี่ ก็บอกแล้วไง ว่าพวกเราไม่สนใจหรอก ว่านายจะทำมันยังไงกับการบ้านนี้ แต่ที่พวกเราสนใจก็คือคะแนนเยอะๆเท่านั้น ในเมื่อนายทำไม่ได้อย่างที่พวกเราต้องการ พวกเราก็ต้องจัดการกับนายสักหน่อยแล้ว ครั้งหน้าจะได้ไม่พลาดอีก ไอ้ดาว ไอ้หมี จับไอ้บอยไว้ นี่พวกนายจะทำอะไร ไม่นะ พวกนายทำแบบนี้ไม่ได้นะ ปล่อยเรา ปล่อยเราเดี๋ยวนี้ บอยถูกไอ้ดาวกับไอ้หมีล็อกแขนเอาไว้อย่างแน่น จนดิ้นไม่หลุด จากนั้นไอ้โก้ก็ต่อยเข้าไปที่ท้องหลายครั้ง ทำให้บอยยืนแทบไม่ไหว และร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด ทำไมไม่ต่อยเข้าไปที่หน้าของมันล่ะ ต่อยเข้าไปที่หน้า เดี๋ยวใครๆเขาก็รู้หมดสิวะ ว่ามันถูกพวกเราซ้อมน่ะ เออจริงด้วยไอ้โก้ โง่จริงๆไอ้ดาว พูดมาได้ยังไงวะ นี่ไอ้บอย ครั้งหน้านายคงไม่ทำให้พวกเราไม่พอใจอีกนะ แล้วที่สำคัญ ห้ามนายเอาเรื่องนี้ไปบอกให้ใครรู้เด็ดขาด ไม่อย่างนั้นแล้วก็ นายจะเจอพวกเราซ้อมอีกแน่ ได้ได้ เราไม่กล้าบอกใครแล้ว เรากลัวแล้ว บอยกลัวว่าจะถูกไอโก้ทำร้ายอีก ก็เลยไม่กล้าบอกให้ใครรู้ หลังจากนั้นพวกไอโก้ก็เดินจากไปทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจ็บจังเลย ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้วะเนี่ย เวรกรรมอะไรกัน คอยดูเถอะ หากเรามีโอกาส เราจะมาแก้แค้นกับพวกนายแน่ๆ และในเย็นวันนั้นบอยก็รีบกลับบ้าน และเมื่อเขามาถึง เขาก็ทำภารกิจประจำวันที่บอยต้องทำเสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็รีบเข้านอนทันที และในขณะที่บอยกำลังนอนอยู่นั้น จู่ๆบอยก็ฝันกึ่งหลับกึ่งตื่นว่า มีเสียงของใครคนหนึ่งที่เป็นเสียงของผู้ชายพูดออกมาว่า หากเจ้าอยากจะแก้แค้นแล้วก็ ในคืนวันพรุ่งนี้ให้ไปหาข้าที่ป่าท้ายหมู่บ้าน แล้วเจ้าจะเห็นศาลเตารีดดูดวิญญาณ ให้เจ้าขอได้เพียงหนึ่งข้อเท่านั้น ฮ่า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  บอยสะดุ้งตื่นขึ้นมาและเวลานี้ก็เช้าพอดี และเขาคิดว่า หากเรื่องที่ฝันเป็นความจริง เขาจะดีใจมาก และวันนี้ เขาแต่งตัวไปเรียนพร้อมกับมีความหวังในเรื่องบางเรื่องที่เขาคิดไว้ในใจ และในวันนี้ทุกคนก็ได้หัวข้อที่ครูให้ทำเป็นการบ้าน และโก้ดาวหมีก็ให้บอยเป็นคนทำให้เหมือนเช่นที่เคย ไอ้บอย การบ้านที่พวกเราขอให้นายทำ หวังว่านายจะไม่ทำให้พวกเราผิดหวัง ไม่อย่างนั้นแล้วก็ คงจะรู้อยู่แก่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้น เออ เออ ได้ได้ เราก็จะทำมันเต็มที่ละกัน บอยพูดด้วยน้ำเสียงที่เกรงกลัว ไม่ใช่แค่ทำมันเต็มที่ แต่ต้องได้คะแนนเยอะด้วย โก้และพวกพูดเสร็จก็เดินจากไป อีกแล้วนะพวกนาย ไม่รู้จักทำการบ้านด้วยตัวเองเลย เราทำให้ก็บุญแค่ไหนแล้ว ถ้าหากคะแนนน้อยก็โดนซ้อมอีก แต่เดี๋ยวเหอะ คืนนี้พวกนายเจอดีแน่ บอยบ่นพึมพำด้วยความหวัง และในคืนวันนั้น บอยก็เดินเข้าไปในป่าท้ายหมู่บ้านตามที่ฝันเมื่อคืน ทำไมดูน่ากลัวจัง แต่ทำไงได้เราไม่มีทางเลือก บอยเดินเข้าไปด้วยความกลัว แต่อีกใจก็อยากจะแก้แค้นให้ได้ และทันใดนั้นบอยก็เห็นศาลเตารีดดูดวิญญาณ นี่คงจะเป็นศาลนี้สินะ ที่เราฝันเมื่อคืนน่ะ หวังว่าจะให้ตามที่ขอไว้นะ จากนั้นบอยก็ยกมือไหว้พร้อมกับอธิษฐานในใจ เมื่อบอยขอเสร็จก็รีบกลับบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อบอยไปถึงโรงเรียนก็มีข่าวว่า ไอ้โก้ ไอ้ดาว ไอ้หมี นอนไหลตายโดยไม่ทราบสาเหตุ และต่อมาหมอชันสูตรศพพบว่าทั้งสามคนหัวใจวายฉับพลัน ทั้งๆที่สุขภาพของทั้งสามก็แข็งแรงดีอยู่ แล้วใครจะเชื่อล่ะว่า ศาลเตารีดดูดวิญญาณ จะเป็นความจริงตามที่ขอ ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้ว ในคืนนั้น บอยก็ได้ขอกับศาลเตารีดดูดวิญญาณว่า ขอให้ทั้งสามคนตายพร้อมกัน ในที่สุด บอยก็ได้แก้แค้นสำเร็จแล้ว และคราวนี้ก็จะไม่มีใครมาเอาเปรียบเขาได้อีก และนั่นทำให้บอยเริ่มเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาออกมา จบแล้วนะครับ